เอา GoPro 9 ลงน้ำแบบไม่ใส่เคสกันน้ำพังไหม พังค่ะ สวัสดีค่ะ Poppy นะคะ พอดีว่าเห็นคำถามตาม Facebook อะค่ะ เกี่ยวกับปัญหาของ GoPro 9 เวลาไม่ใส่เคสกันน้ำเนี่ย เวลาลงน้ำมันจะพังไหม ที่บอกว่าพังค่ะ ก็เพราะว่า ถ้ามันปิดไม่สนิทอะ ปิดฝาค่ะ มันก็จะพังค่ะ ทีนี้เราก่อนที่เราจะลงน้ำอะ เราต้องมาเช็คว่าฝาปิดสนิทดีไหม ก็ดูที่ เนี่ยค่ะ ตรงฝาตรงนี้นะคะ จริงๆมันจะมีแถบสีแดงอะค่ะ เวลาปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็คือสัญลักษณ์สีแดงอะ เวลามันปิดไม่สนิทอะ มันจะขึ้นสีแดงค่ะ ดังนั้นอะ เราควรจะปิดให้สนิทให้มันไม่มีแถบสีแดงขึ้นค่ะ วิธีการปิดให้สนิทนะคะ ดึง เดี๋ยวนะคะ เปิดฝาก่อน อะ ดึงไอ้ตรงขอบๆนะคะ ดึงไปข้างหน้าเลยค่ะ ให้มันสีแดงเห็นเยอะๆ จนฝามันครอบปิดแล้วนะคะ แล้วถึงค่อยเอานิ้วโป้งอะมากดใกล้ๆ แล้วค่อยดัน ทีเนี้ยมันจะสนิทล็อกเลยค่ะ มันจะไม่เห็นแถบสีแดง พอไม่เห็นแถบสีแดงแล้วเนี่ยก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของการปิดฝาแน่นแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะลงน้ำได้อย่างหายห่วงน้ำไม่เข้าค่ะ เคยเอา GoPro 9 ลงดำน้ำทะเลทั้งวันเลยนะคะ น้ำไม่เข้าค่ะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เรียกว่าเทคนิคนะ มันคือการทำให้ฝาปิดสนิทอะค่ะ พอมันปิดสนิทแล้วน้ำก็จะไม่เข้าค่ะ ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ สีแดงปิดไม่สนิท ดังนั้นเราต้องดึงไปข้างหน้าไปทางเนี้ยค่ะ ให้มัน แผ่นมันลงอย่างเงี้ยค่ะ มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวดูเป็นภาพนิ่งนะคะ ชึบ มันก็จะดังแปะ นี่ค่ะ มันก็สนิทแล้ว ทีนี้ก็ ว้าว ลงน้ำได้อย่างหายห่วงค่ะ ไปละ ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ GoPro 9 นะคะ ก็ลองมาถามพูดคุยกันนะคะ อาจจะช่วยตอบได้บางส่วน เท่าที่มีความรู้นะคะ บ๊ายบาย